สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว iPhone 5s นะครับผม เป็นเครื่องของผมเองครับผมกำลังจะอำลามันแล้วกำลังจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone SE 2020 นะครับผมครับ ก็ จะมา ดูว่าณปีพ.ศ. 2564 นี้ มันจะยังพอเล่นอะไรได้มากนะครับผมดูสภาพนะครับ สาเหตุที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้ iPhone SE 2020 นะครับ ก็ เน้นจอเล็กครับผมชอบจอเล็กไม่ชอบจอใหญ่อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะอัปเดตยาวๆ ใช้กันยาวๆอะไรไปครับผม ใช้จอใหญ่ไม่ถนัด <laughs> ผมก็ ลองดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับผม เวลา 3 ทุ่มนะครับ ครับผม ก็ ดูสภาพก่อนครับผม ใช้มาประมาณเกือบ 5 ปีได้ครับผม ซื้อมือสอง ซื้อต่อจากคนอื่นมาอีกทีหนึ่งครับผม ก็ตอนนี้ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับผม <laughs> หลุดไปมั่งอะไรมั่งแตกไปมั่งครับผม ก็ เรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ซื้อ iPhone SE มาไว้แล้วครับผม ได้ประมาณ 5-6 วันที่ผ่านมาครับผม ก็ ระหว่างอัดนี่ก็ใช้กล้องหน้าของ iPhone SE 2020 อัดวิดีโอนะครับ นี่ครับผมก็จะเปิดเครื่องเลย ก็จะมีอาการช้านิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดหนึ่งแหละ ช้า ไม่มาก แต่ก็มาก <laughs> ก็ว่ากันไปครับผม มาแล้ว เดี๋ยว นี่นะครับ ถามว่า มัน ลื่นไหมในพศนี้ แล้วก็มาลองดูกันเลยนะครับผม <laughs> ข้อความขึ้นอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวลองมา ใช้อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ลองดูก่อน ว่ามันจะยัง เล่นอะไรได้มั่ง คือมันเล่นได้แหละครับ แต่ว่ามันอาจจะ มีความช้าอะไรนิดหนึ่งนะครับผม ครับผมเรามาลองเข้า Facebook ดูนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone SE ขนาดความจุ 32 จิกนะครับผม ก็ยังเล่นได้นั่นมีข้อความเข้ามาด้วย <laughs> ครับ ความลื่นก็ยังมีกระตุกเล่นหน่วง อยู่นิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ พอเปิดสักพักหนึ่งมันก็ยังได้อยู่นะครับผม ครับ แต่อาจจะขัดหูขัดตาไปนิดนึง อะไรอย่างนี้ ครับผม ในส่วนของ Facebook ครับ ก็ได้ลื่นๆ ยังลื่นๆอยู่ นะครับ ก็จะมาดูเรื่องของกล้องนะครับผม ไม่ใช่กล้องละ เข้าผิด <laughs> นี่นะครับ กล้อง ก็ยังใช้ได้ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า กล้องหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตามนี้ อะไรอีกอ่ะ ก็ มาเป็น YouTube นี่นะครับ ช้ามาก หมุนติ้ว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  เอาช่องอะไรดี ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตหรือว่า อะไรหรือเปล่ามันทำให้แบบเนี่ยกลัวมันจะโหลดมาได้อะไรประมาณนี้ ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับ สักคลิปหนึ่งก็แล้วกัน คลิปอะไรดีเนาะ เอาเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันครับผม ยังเสียงดังฟังชัดอยู่หรือเปล่า โอ้โห กว่าจะมา
ฟิลไหนเนี่ย
ฟิลคาเฟ่ไง
ได้อยู่
เรื่องเล่าเช้านี้ต้องส่งกำลังใจนะ
นี่นะครับ
ครับให้กับนักคอมชวนชื่นและครอบครัว
หมุนได้หรือเปล่าเนี่ย
นักคอมเนี่ยติดโควิด -19 และเข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน
ลอง
ก่อนหน้านี้เราทราบว่านักคอมมีอาการปอดอักเสบไตวายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและต้องมีการฟอกไต
นี่ดู นี่ครับ ก็ยังหมุนได้อยู่นะครับ นู่นนี่นั่น
เมื่อคืนที่ผ่านมา ลูกสาวของนักคอมก็คือน้องไอซ์ณพัชรินโพสต์
วิดีโอก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับผม
Facebook ครับ
โอเคครับ
เป็นการโพสต์ Facebook ของนักคอมเองนะครับ
ในส่วนของ Messenger ก็ยัง แชทได้ปกติอยู่นะครับ ก็อะไรอีก TikTok อ่ะ ช้า
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาล
วาย กระตุกกันนะครับ ผมคิดว่าเป็นที่เน็ตแน่ๆเลย <laughs>
มีแต่นี่ก่อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้อง
ไม่ได้เป็นที่เน็ตละ เป็นที่เครื่องละ
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih.
ครับ กระตุกอีกแล้วนะครับ ก็ อะไรอีกอะ ในส่วนของ เกมเหรอ เอา เกมนี้ก็แล้วกันนะผม มีเกม แค่เนี้ย ประมาณ 8 เกม รอเกมนี้ก่อน โอ้ย ช้า <laughs> ก็ตามสภาพนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปใส่ เอาซิมเข้าไปใส่ใน iPhone SE 2020 นะครับ เสียงมา เสียงมา ก็อาจจะไม่เล่นให้ดูแค่เข้าเกมให้ดูเฉยๆว่า เกมมันก็ ยังเล่นได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะลื่นหรือเปล่านะ <laughs> ครับ เกมนี้ก็คงจะลื่นๆอยู่นะครับ แต่อาจจะมีกระตุกนิดๆหน่อยๆ ช้ามาก มาแล้วครับ ก็ตามนี้แหละครับ ปล่อยให้ไปเองเลย ก็ประมาณนี้แหละครับผม ครับ นี่ครับผมก็เกมก็มีนิดๆหน่อยๆ8เกม9เกมอะไรประมาณนี้ ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย